สวัสดีครับพี่น้องลงไปไอายสายยิงมื้อนี้ <laughs> ตะดุยขี่รถก่ายเนาะ ตะดุยเลยเห็นฮะรู้สึกว่า มันหายากเลยพี่น้องเอ้ยหางหมาจอกพี่น้อง อันนี้มันแก่และเป็นดอกเป็นหมาแล้วแต่ว่า แถวบ้านนั้นหาแทบบ่มีแล้ว อันตะดุยก็เลยว่าละขุดเมื่อปุเนาะ มันหายากเลยพี่น้องเอ้ยต้น หางหมาจอกแต่สรรพคุณทางยาตะดุยมีหูจักดอกตะดุยหูจักแต่มันสวยงามแต่หูจักแต่ใบมันเอาใบขี้นอนหะนะ เอาไปเสื้อให้ประแดะแล้วนอนตายหะนะพี่น้อง แล้วขุดได้พี่น้องขุดมือแล้วเหมือนได้อ่อนแล้ว เขาเอาอันยันอันเขาดราม่าเนาะว่าโอ้ไปขุดอันของป้งของป้า มันไม่แมนเด้อนี่แคมทางปูน นี่พี่น้องยังแต่เขาเราไม่เทดินอัน ดินอันถมมันอะไรพี่น้อง <laughs> มันไม่ได้อยู่ในป่าเลย อยู่ในแคมทางอันยานรถเขาอันจังน้อยปีหน้านี่เขาก็ถมไล่ทางก็เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง เอาเราขุดมือไหวพี่น้องเอ้ยขุดมือปูโอ้ยงามพี่น้องนี่ หางหมาจอกนะฮะพี่น้องอ่ะลงมือขุดกันเลยครับพี่น้อง
เอาเลย
โอ้ยสุดยอดโอ้ยมันเต้นมาละเลิกพี่น้องมันดิน แห่เนาะ <laughs> ดินแห่เขาถมไล่ทางห้ามันจะก็อยู่พื้นนั่น ธรณีก็บุจัก
ดึงเอา
<laughs> ขุดได้พี่น้องเอ้ยเห็นเลย มัน ฮะนะเจอขี้ดินอีกชั้นหนึ่งพี่น้องเฮ้ย
เฮ้ยมันหอดเลย
หอดเลยหอด
ดึงแล้วมันก็ปึดขึ้นมาเลยเอาไปเซอร์กับตาลุด
ปันมือปุไว้พี่น้อง มันหายากในคู่มือนี่นะ โอ้ยหะมันกว้างมันจ่ายย้อนแล้วเนาะสำนี้ นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วพี่น้อง ปั้นเอาขี้ดินพร้อมพี่น้องเลย โทษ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  หะมันออกแหลนคางพี่น้อง หอมพี่น้องหะมัน
เห็ดนาย
ถุงคือบ่มีนะเอาถุงมาด้วย
เอาไปตรงห้องเลย
ถุงมา
ห้องใส่กระตาลุด
โอเคพี่น้องคลิปนี้เนาะ นี่ สวยงามพี่น้อง ว่านหางหมาจอกฮะพี่น้อง <laughs>